เขาไขอยู่ในเล้าขอขวดของเรากขอควายข่าวนาเขอคนคึ่งขังคขอระคขังข้างฟ้าองูใจกล้า้าจ,จานใช่ดีชชชิงตีดังชชช้างวิ่งนี้ซอโซลําทีโชกระเชอคู่กันยยผู้หญิงโสภาด,ดาชดาสวมพลันต่อประตัก หุ้นหันทอทานเข้ามารองทอนังมนโอหน้าขาวทอผู้เท่าเดินย่องตอเน้นไม่มอกตอเด็กต้องมีมนตเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอนุควักควายบ่อใบไม้ทับทมปอปลาตากลม พอพึ่งทำรังอฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสาจ,จังพอสำเพากลางใบมอมาคึกคักยอยักษ์เกี่ยวใหญ่เพราเรือพายไปลอลิงไตเรา้าวเวนลงยาสอขอสารางเงียบเงาสอบรอษีหนวดยาวสอเสื้อดาวขนอง หอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าขยองอออ่างเนืองนอ้องหอนกูกตาโต